สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำผัดผักกาดขาวนะคะ ใส่หมูสับสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เมนูนี้นะคะเป็นอาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะทำคล้ายๆกับมาโบโทฟูค่ะ ก็คือเอาหมูสับมาผัดนะคะกับพริกโทบันจันนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ แล้วก็ทำให้ซุปข้นขึ้นด้วยการใส่แป้งมันผสมกับน้ำนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันดูค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ วันนี้ก็มีหมูสับนะคะ ผักกาดขาว ต้นหอมญี่ปุ่น กระเทียม ขิงสับ แล้วก็พริกโทบันจันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาสับต้นหอมญี่ปุ่นกันก่อนค่ะ สับต้นหอมญี่ปุ่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เตรียมไว้ค่ะอัตราส่วนของวัตถุดิบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ กบก็จะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูกันได้เลยนะคะกระเทียมนะคะ ทุบนิดนึงนะคะ ให้พอบุบค่ะ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ สำหรับขิงนะคะ วันนี้กบไม่ได้ใช้ขิงสดนะคะ แต่ว่าใช้ขิงขูดแบบสำเร็จรูปที่เป็นหลอดนะคะ ที่มีขายตามซูเปอร์ทั่วไปในญี่ปุ่นค่ะผักกาดขาวนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นผักกาดขาวเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ ผักกาดขาวส่วนที่เป็นก้านส่วนที่แข็งๆนะคะ กบก็จะหั่นตามยาวแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้ประหยัดเวลาในการผัดนะคะหั่นผักเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาปรุงน้ำซอสที่เราจะใช้ผัดกันนะคะ ใช้สาเกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โชยุหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ เตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียม ขิง แล้วก็พริกโทบันจันลงไปค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ลงไปตามรสชาติที่ชอบได้เลยนะคะสำหรับพริกโทบันจัน แล้วก็ตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นที่สับไว้ค่ะ หมูสับนะคะ ผัดทุกอย่างให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาหมูสับใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดจนหมูสับเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาผักกาดขาวที่หั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ เติมน้ำลงไปประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ผงซุปไก่ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ อบไว้อย่างนี้ประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ เบาไฟลงนิดนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ พอครบ เจ็ด นาทีแล้วนะคะ ผักก็จะสลดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาซอสที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันงาลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ใครที่ไม่ชอบน้ำมันงาก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะชิมรสดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าได้รสที่เราชอบหรือยังนะคะ ได้รสที่ชอบแล้วนะคะ ก็จะใส่แป้งมันที่เราละลายน้ำไว้นะคะ วันนี้ใช้แป้งมัน สอง ช้อนชานะคะ ต่อน้ำ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าอยากให้ซุปมีความข้นหนืดมากกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มปริมาณแป้งมันลงไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ วันนี้ไม่มีต้นหอมเล็กนะคะ ใช้ต้นหอมญี่ปุ่นโรยลงไปแทนนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ สำหรับคนที่ชอบรสเผ็ดนะคะ ใส่ลายูลงไปก็ยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูผัดผักกาดขาวใส่หมูสับอาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ